พอลมหนาวพัดมา เส้นทางส่วนใหญ่ในสปป.ลาวก็เริ่มถูกปกคลุมไปด้วยขี้ฝุ่น ซึ่งเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าเส้นทางฤดูขี้ตมในปี สองพันยี่สิบสาม ของสปป.ลาวกำลังจะสิ้นสุดลง ความยุ่งยากของผู้คนจากที่เคยลุยขี้ตมก็ต้องมาลุยขี้ฝุ่นแทน เมื่อเว้าถึงเส้นทางในสปป.ลาวทุกคนต่างรู้ดีว่ามีสภาพเป็นแนวใด เว้าเฉพาะทางหลวงเลขที่ สิบสาม จากภาคเหนือผ่านนครหลวงเวียงจันทน์ลงไปภาคใต้ ซึ่งถือเป็นเส้นทางเศรษฐกิจสำคัญของประเทศชาติ ภาครัฐบาลก็ยังบ่สามารถเฮ็ดให้ดีได้ ด้วยว่าขาดเงินงบประมาณ เงินที่กู้ยืมมาพัฒนาก็โกงกินกัน จนเงินบ่เหลือเพียงพอในการนำไปพัฒนาประเทศ ดังที่ท่านคำพันธ์ พมมทัต ประธานองค์การกวดกาแห่งรัฐได้กล่าวในสภาแห่งชาติในวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม ตอนหนึ่งว่า
ບໍລິມາດວຽກນີ້ບາງເທື່ອບໍ່ແທດ ສ່ວນຫຼາຍທີ່ເຮົາເວົ້າເລື່ອງລາຄາຫົວໜ່ວຍທີ່ເຮົາຊິໄປໄລ່ຫັ້ນ ສ່ວນຫຼາຍນີ້ເຂົາເພີ່ມ ມັນສູງແລ້ວ ບາງເທື່ອເຂົາກໍເວົ້າກັນ ບັນດາບໍລິສັດກໍເວົ້າກັນ ໃຜກໍໃສ່ລາຄາໄດ້ນະ ໂຄງການໃຫຍ່ໆນີ້ສ່ວນຫຼາຍມັນໃຊ້ເງິນກູ້ແມ່ນ ອີ ພີ ຊີ ໝົດ ຄັນ ອີ ພີ ຊີ ນີ້ບັນດາທ່ານເຂົາກໍບໍ່ຖະໜັດປານໃດ ບໍ່ໄດ້ຄຸ້ມຄອງໂຄງການ ອີ ພີ ຊີ ຈັກໂຄງການ ແຕ່ເປັນເງື່ອນໄຂທີ່ພວກເຮົາເຫັນວ່າໃນຊ່ອງວ່າງຫັ້ນຫຼາຍໃຫ້ແກ່ການຍົກລາຄາ ຄັນຊິເວົ້າເຖິງຄວາມຮັບຜິດຊອບ ເວົ້າເຖິງການຄວາມສາມາດໃນການຄຸ້ມຄອງ ແຕ່ຄະແນນແຕ່ໄດ້ເງິນມານະ ແນວໃດກໍເງື່ອນໄຂອັນໃດກໍພວກເຮົາກໍຮັບຮອງ ແລ້ວອັນນີ້ເປັນຊ່ອງວ່າງໃຫຍ່ໃຫ້ມູນຄ່າໂຄງການນັ້ນສູງ ປັດຈຸບັນນີ້ພວກເຮົາກວດສູງແລ້ວ ຍັງບາງບາງໂຄງການຍັງເຮັດບໍ່ແລ້ວ
เมื่อเส้นทางเศรษฐกิจสายหลักยังบ่สามารถพัฒนาได้ เส้นทางอยู่ตามเมืองตามแขวงส่วนใหญ่ก็บ่ต้องเว้าถึงว่าจะมีสภาพเป็นแนวใด เมื่อเว้าถึงเส้นทางกับการท่องเที่ยว เส้นทางถือเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวอยู่ตามสถานที่ต่างๆ และระหว่างการเดินทาง การได้สัมผัสธรรมชาติแบบชิลๆตามวิถีท่องเที่ยวแบบสโลว์ไลฟ์อยู่เทิงเส้นทางดีๆ ก็ย่อมจะเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กับนักท่องเที่ยวที่มักวิถีการเดินทางแบบสโลว์ไลฟ์ ลองจินตนาการนำกัน ถ้าท่านวางแผนจะเดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศใดหนึ่งที่ท่านเห็นว่าเป็นประเทศที่มีธรรมชาติที่สวยงาม แต่เมื่อท่านได้ไปท่องเที่ยวแล้วผัดพบว่าแผนการท่องเที่ยวแบบชิลๆของท่านในประเทศนั้นผัดกลายเป็นการท่องเที่ยวแบบผจญภัย ถามว่าท่านยังจะมีอารมณ์ท่องเที่ยวในประเทศนั้นต่ออีกหรือบ่ ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม สื่อออนไลน์ในสปป.ลาวรายงานว่าแขกสิงคโปร์ทนบ่ไหวต่อกับเส้นทางเป่เพและมีขี้ฝุ่นอยู่เขตเมืองกาสีไปหาผู้คนบ่สามารถปั่นรถถีบชมวิวได้จนต้องได้โทรขอความช่วยเหลือให้ไปรับกลับมา และในวันเดียวกันสื่อออนไลน์ในสปป.ลาวก็รายงานว่าในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม ได้เกิดเหตุรถจักรนักท่องเที่ยวตกขุมอยู่เส้นทางไปตาดกวางซีแขวงหลวงพระบาง ซึ่งเฮ็ดให้รถล้มจนนักท่องเที่ยวต่างประเทศสองคนได้รับบาดเจ็บ และในโพสต์ดังกล่าวได้ระบุอีกว่าเนื่องในโอกาสปีท่องเที่ยวลาว สองพันยี่สิบสี่ ที่จะมาถึงนี้ขอให้ภาคส่วนเกี่ยวข้องจงรีบร้อนแก้ไขเพื่อเป็นภาพลักษณ์ที่ดีต่อการท่องเที่ยวลาวเฮา นี่เป็นเพียงสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและมีการเผยแพร่อยู่ตามสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีหลายเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวต่างประเทศได้เว้าถึงความยุ่งยากในการเดินทางท่องเที่ยวอยู่ในสปป.ลาว ต่อไปเราลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนลาวเบิ่งว่าแต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันแนวใดต่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่เขาเจ้าเข้ามาท่องเที่ยวเพื่อสัมผัสธรรมชาติแต่สัมผัสต้องมาพบกับความยุ่งยากในการเดินทาง คนทำอิฐได้โพสต์แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเขตนั้นมีจุดชมวิวหลายๆสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้หลายถ้าหากเส้นทางดี คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเป็นตาอายเนาะหนทางบ้านเฮา คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าหาก็ฮู้ติว่าทางบ้านเฮาขี้ฮ้ายที่สุดในอาเซียน คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าเปิดเป็นปีท่องเที่ยวแต่หนทางไปแหล่งท่องเที่ยวผัดว่าเป็นขุมเป็นฮ่อง คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าน่าอายสุดอยากให้เขามาเที่ยวลาวก็ควรปรับปรุงเส้นทางทุกมุมทุกซอกเพื่อให้เขาไปมาสะดวกขึ้นเขามาเที่ยวหลายก็ได้เงินเข้าประเทศหลายขึ้น คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่ามันแสดงถึงระบบโครงล่างของสปป.ลาวเป็นแนวใดสิเปิดปีท่องเที่ยวลาวบ่อายเขาบ่รัฐบาล คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าค่อยไปค่อยมาก็บ่เป็นหยัง คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าต้องได้ขี่ควายแล้วแหละท่องเที่ยว คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าปีท่องเที่ยวยังอีกเดือนเดียวสิซ่อมแปลงทันบ่น้อคนต่างชาติเข้ามาประเทศเฮาเขามักเส้นทางขี้ฝุ่นเส้นทางเป็นขุมเป็นบ่อจึงมาติ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าการท่องเที่ยวแบบแอดเวนเจอร์มันอาจจะเป็นยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวของเพิ่นก็เป็นได้ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าท่องเที่ยวผจญภัยแบบเบาๆ soft adventure ชมเชยปีท่องเที่ยวลาว สองพันยี่สิบสี่ นครหลวงเวียงจันทน์นักท่องเที่ยวบ่มีฮอดทางสิย่างทางย่างเป็นบ่อนจอดรถหมดแล้ว กุ้มตัวเองเพิ่งตัวเองเด้อท่านสสว่ามาแล้วบ่อยากมาอีก คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่าควรจะปรับปรุงให้ดีได้แล้วไปยามใดก็มีแต่ขุมนักท่องเที่ยวเขาบ่ได้อยากไปเที่ยวดาวอังคารใดเขาต้องการไปชมทิวทัศน์อันสวยสดงดงามและการเดินทางที่ปลอดภัย คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า ตาดกวางซีเป็นหนึ่งในจุดแหล่งท่องเที่ยวลาว แต่ว่าเบิ่งหนทางไปบ่เป็นตาไปเลย ขนาดเฮาเป็นคนพื้นที่ยังบ่อยากไป คิดสภาพทางแล้ว ควรมีการปรับปรุงซ่อมแปลงคืนแด่ งบประมาณต่อปีไปไส คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า ทั้งๆที่เป็นเมืองท่องเที่ยว แต่เส้นทางแม่นร้ายกว่าทางไปนาบ้านเขา วอนให้ภาคส่วนผู้นำผู้ที่เอาเงินของประเทศชาติบ้านเมืองไปเป็นของตัวเองหั้น มาพัฒนาเส้นทางให้มันดีก่อนแด่ ก่อนสิเปิดปีท่องเที่ยวหั้น เห็นแล้วอีโตนนักท่องเที่ยว คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า ตาอีโตนเขาต้องมาเจอเวรกรรมที่บ่ได้ก่อ คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า แนวบ้านเขาปูยางหมด มาเจอบ้านเฮาละต้องอดทนไปนำกัน คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า เขามาก็มาเทื่อเดียวหั้นละ เทื่อที่สองคือสิบ่อยากมาดอก สภาพเส้นทางแต่ละเที่ย คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า เฮ็ดทางมาเพื่อรถบรรทุกจีน บ่แม่นเพื่อประชาชน ขอต้อนรับปีท่องเที่ยวลาว คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า บาดนี้แหละประเทศลาวสิขาดนักท่องเที่ยว คันบ่แก้ไข คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า สิเปิดปีท่องเที่ยวลาวว่าซั้น ความพร้อมหยังก็บ่มี คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า ขี่รถตามเส้นทาง ปานกับว่าไปปีนภูปีนผา คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า มาเที่ยวลาวมีแต่หลุมหลบภัยเต็มไปเบิดตามเส้นทาง ค่อยไปค่อยมาแด่เด้อท่านฝรั่งเอ้ย คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า ปกติทางอยู่ลาวก็ขุมหลายอยู่แล้ว ตกขุมมันเป็นเรื่องธรรมดา คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า เงินที่ได้จากการท่องเที่ยวจากคนต่างชาติไปไสหมด แปลงทางได้แล้วเตี้ยท่านหัวหน้า คนต่อมาได้โพสต์เอาไว้ว่า แนวคิดของผู้ประกอบการมีแต่คิดอยากได้แต่ผลประโยชน์อย่างเดียว บ่ได้สำนึกคิดถึงคำว่าอันใดควรปรับปรุงแก้ไขเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก